กับเมนูส้าจี้นนะครับ ตอนนี้กำลังซอย
ซาซี่
อะไรเนี่ย ผักขี้ริ้วอยู่นะฮะ
ฮะกินเร็วมาทำไม
อันนี้เป็นเนื้ออะไรฮะเนื้อควายหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็ดปื้นสิครับ
ใช่แล้ว
ต่อไปซอยตับนะครับ ตับนี่เราต้องซอยให้บางที่สุดเลยนะครับ เนื้อก็เหมือนกันนะครับ
จะต้องแทงตับไหม
ก็คือ นะฮะซอยให้บางที่สุดนะครับ
ถ้าซอยหนาจะเป็นยังไงครับ
มันจะเปลืองครับ
<laughs> มันจะเปลืองใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะกัดเหนียวอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อะไรไม่ใช่ครับ มันจะเปลือง
มันจะเปลืองใช่ไหมครับ
ยิ่งซอยบางมันยิ่งได้เยอะครับ
เราต้องแพ็คพริกลาบลำปางเนอะ
ได้ไปเก็บเอามาแล้วค่ะ
โอ้แล้วอันนี้ทำไมชิ้นใหญ่อย่างนี้ล่ะฮะ
น้องนี่อย่างนพดลเนี่ย
เอาไปเก็บแล้ว
แล้วก็เออมี
อันนี้ชิ้นใหญ่ก็คือเราจะเอาลาบนะฮะ
ครับ
เอาลาบหรือเอาสับ
น้องก็บอกว่าน้องก็นึกว่าลุงเดียวโทรมาน้องก็
เขาเรียกว่า ลาบศูนย์ซ่านะครับ
เดี๋ยวมันก็หวานไปอีฝ่านี่มาเนาะ
นี่นะฮะอันนี้ซอย
เนี่ยเบอร์เนี่ย
น้ำโบนี่โคตรดีกว่า
บางๆส่วนอันนี้เราจะเอาลาบนะฮะ
อ่าถุงก็ว่าจะใส่สองชั้นกัน
เราจะลาบแล้วครับ
เอา
นี่ใส่เนาะ
เอาแก้วพี่
อันนี้ มือลาบ
พวกแก้วพี่ไป
มือหนึ่งของอำเภอแม่จันเลยนะฮะ
ต้องโทรไปหาเขา เออมีสองอัน
ก็โห
นิ้วไม่ต้องสับใส่นะโอ้โห กระเด็นตกไปแล้วครับ
โอ้โหเนื้อสดจริงๆครับ
เพิ่งจะคุยกับมือหนึ่งฮะ
เนื้อสดจริงๆค่ะ
อย่างว่าซ่าครับอี
โอ้เนื้อ เวลาลาบก็เอาเลือดที่เป็นริ่มนะฮะ
เลือดข้างเลือดข้าง
ลาบ สับใส่ไปด้วยนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะฮะ สับต่อไปครับ
จะใครเห็นเหรอ ห้ามลืมจะใครเนอะ
อันนี้เป็นน้ำเพี้ยนะฮะที่ต้มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสูตรลาบกันนะฮะ
นี่มาปิวได้แน่เนอะ
ให้ดูพริกลาบนะครับ อันนี้เป็นพริกลาบสูตรเด็ดจาก
พัดลมสั่นมาดีปิวเลยนะ
ลำปางนะฮะ ซื้อมาจากร้าน
เอาหมามันหัก
ลูกปนานะครับ เจ้านี้เขาเด็ดมากนะฮะ ถ้าท่านไม่ได้ใส่พริกลาบของร้านลูกปนานี่ถือว่าผิดเลยนะฮะ ไม่อร่อยทันทีนะ หาซื้อกันได้นะครับ
ก็ได้กันน่ะ
เดี๋ยวนี้ลูกเจ้าของบ้านไทยจะยิ้มมีฮะละโฆษณ
มานั่งกินดีๆน่ะ
ก็
าพริก
ท่านว่า
ใส่หมดเลยครับ
เอาหมดเลยนะครับ
ใส่หมดไปเลยครับ เพื่อความสะใจนะครับ
กินไม่ได้เขาว่ากันดีๆนะครับ
อันนี้เป็นสูตรพริกลาบนี่เป็นสูตรที่เขาทำเองเลยนะฮะ
เสร็จแล้ว
ทำเพื่อใช้ในร้านนะฮะ
ก็คลุกเคล้านะครับ
ทำให้ลาบของเขาขายดิบขายดีนะครับ
นั่งไหน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
นั่งไหน
2 1มา
จะใครอยู่พูดหน่อยใครเออ
เอา
น่ะเรามา
เรียบร้อยครับ
เนื้อที่ลาบใส่ไว้มาทางนี้หน่อยครับมันมืดครับ
นั่นเนาะยังเอามาศูนย์
ลาบถ้วยเดียวทำกัน 4-5 คน
เนี่ย
เออน่ะ
ต่อไปนะครับ
เอออันนั้นมีกันนะว่อง
ก็เอาจีนที่ซอยไว้นะครับ
งั้นเอา
อย่างอ่ะ
เอานี่ของซอยใส่มันจ้ะ
ใส่ลงไปเลยยัง ใส่เลยไหมฮะ
ใส่เลย
ใส่ถ้วยมั้งใส่เลยมันจะหกนะ
เดี๋ยวอันนั้นก็ซอยใส่ไม่ใช่ เออว่ะ ไปเลยล่ะ
ที่ว่าจะเอาฝั่งนะ
ที่จะควาง ฮะแล้วสรุปแล้วมันนี่มันซอยใส่หรือซอยใส่ ใส่อยู่ ซอยใส่ เออ
นี่ครับแล้วก็มาสูนหรือผสมนะฮะ
มือขมังเรา
นี่เป็น
ขาแรงเลยค่ะ
ลาบสูนซ่านะครับ
ของพี่เอ๋มันล้ำอ่ะ
อันนี้มันเค็ม
พอสูนเรียบร้อยก็หรือผสมเรียบร้อยก็ใส่ ตะไคร้ซอยนะครับ หอมแดงซอยนะครับ ท่านน่านครับ สูนอีกครั้งหนึ่งครับ
ตะกี้จิ้มไม่ได้ไหนไม่ได้จิ้มเลยเนาะ
จะอร่อยเหมือนวันนั้นไหม
มีการผสมนะฮะ
ว่ามันจางอยู่เลย
ผักต่างๆนะครับมีผักอะไรบ้าง หอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับ รวนผักไฟอะไรก็นะฮะตามสูตรเหนือ
อย่านะ
ฮะ
ใส่ลงไป
มันต้องบอกว่าอยู่นี่เดี๋ยวมันเข้ามาหา
ตอนนี้ต้องผสมให้เสร็จก่อนนะครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านประธานเลยครับ
ไหนฮะ ให้ผมชิมฮะ
ใช่ครับ
มัน
ว่ามันจางอะไรหรือเปล่าครับ
นักกะนะ
มันช้อนมันเล็กไปเปล่าครับ
เรื่องไหน
ลองชิมดูนะฮะ
มานี่นาทีนี่แหละ
ได้ที่แล้ว
ใช่ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้น้อง
คนเข้าเส้นดังไฟหลังบ้าน
เสร็จแล้วนะครับลาบศูนย์ซ่านะครับ
ตักไอ้ตักลูกไปตักข้างนอก
น่ากินมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมฮะ
ไปข้างนอกรอบคนโคสู
อย่าตายละ
แบบคั่วก็มีนะฮะ
ปีมันขยาวหู
คั่วสะดุ้งนะครับ
เออ
ผมได้ชื่ออย่างมา
อ้างนอก
กินเลย
เพื่อลูก
อันนี้ก็ชิมนะฮะ เนื่องจากเราเกรงใจเพื่อนๆเราก็จะเอาคำเล็กๆนะฮะ <laughs> รอเล่นนะครับรอเล่น
ลื่นปันลื่น
ในหนึ่งคำจะต้องมีตับนะฮะแล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีผัก โอเคครับ ชิมครับ
ลิ้นจี่ อ่อนแดดนะเนาะ
กับคุณลุนช่อง อร่อยหูดับตับไหมแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับ